สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันวันต่อวันด้วยพระคำนะครับวันนี้ วันพุธที่ 24 สิงหาคม 2022 เช้านี้พบกันนะครับในพระธรรมอพยพบทที่ 39 อพยพบทที่ 39 ผมนำในข้อที่ 42 ถึง 43 นะครับได้กล่าวว่า สิ่งสารพัดที่พระเจ้าทรงบัญชาแก่โมเสสแล้ว ชนชาติอิสราเอลกระทำให้สำเร็จทุกประการ โมเสสจึงตรวจดูงานทั้งปวง เห็นว่าพระเจ้าทรงบัญชาไว้อย่างไร เขาก็ทำสำเร็จ สิ้นทุกอย่าง โมเสสจึงอวยพรแก่เขา ในบทนี้นะครับเป็นบทรองสุดท้ายนะครับของพระธรรมอพยพ ก็เนื้อหาโดยหลักของบทที่ 39 ก็ได้พูดถึงการทำเสื้อนะครับของ ปุโรหิตนะครับการเย็บเสื้อของปุโรหิตแล้วก็ หัวข้อสุดท้ายจากข้อที่ 32 เป็นต้นมาเนี่ย ก็ได้พูดถึงการทำเครื่องนะครับใช้และอุปกรณ์ในพับพา สำเร็จแล้วครบถ้วนแล้วนะครับ จนในข้อที่ 42 ถึง 43 ก็ได้กล่าว ให้เราได้เห็นว่าสิ่งสารพัดที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาโมเสสไว้ และโมเสสได้ส่งต่อ ได้บอกต่อถ่ายทอดสื่อสารกับคนอิสราเอล นั้นก็กระทำตามสำเร็จอย่างครบถ้วนแล้ว เช้านี้ผมอยากจะให้เราได้เห็นบทเรียนบางอย่างนะครับอาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับ การเป็นผู้นำนะครับ เคล็ดลับไปสู่ความสำเร็จ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จอาจจะพูดถึง สภาวะของการเป็นผู้นำว่า จากบทเรียนจากเนื้อหาบทที่ 39 เราสามารถประยุกต์ใช้ ในแง่ของการเป็นผู้นำได้อย่างไรนะครับ อย่างแรกที่เราพบก็คือว่ามีโมเสสนะครับ รับคำสั่งจากพระเจ้า โมเสสเป็นผู้รับคำสั่งจากพระเจ้าโมเสสอยู่ในฐานะผู้นำ ดังนั้นเมื่อโมเสสรับคำสั่งจากพระเจ้าโมเสสจะต้องอะไรครับถ่ายทอดหรือสื่อสาร กับประชากรของพระองค์ สื่อสารนะครับกับคนอิสราเอลว่าพระเจ้าสั่งโมเสสว่าอย่างไร และโมเสส ส่งต่อคำสั่งนั้นกับประชาชนเพื่อให้เขาเองลงมือกระทำนะครับตามที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาไว้ เพื่อความสำเร็จอย่างครบถ้วน ในทุกประการที่พระเจ้าได้ทรงสั่งไว้นะครับ มีการรับคำสั่ง มีการ สื่อสาร ที่ชัดเจนนะครับ มีการลงมือทำนะครับด้วยความร่วมแรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือมีความเป็นหนึ่งเดียวกันก็นำไปสู่ความสำเร็จได้ และเราพบว่าหลังจากที่ ประชาชนใช่ไหมครับ กระทำทุกอย่างตามที่พระเจ้าทรงสั่ง ไว้ทุกประการแล้ว โมเสสยังทำหน้าที่ในการ ตรวจดูงานทั้งปวงนะครับตรวจสอบ นะ เคล็ดลับแห่งความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เราไม่ใช่แค่สั่งหรือว่าจ่ายงานบอกงานให้กับคนที่ เป็นเพื่อนร่วมงานกับเราเท่านั้นหรือว่าเวลาที่เราทำภารกิจพันธกิจของพระองค์ในคริสตจักรนะครับ ไม่ใช่กระทำภารกิจแล้วก็จบเลยนะแต่ว่า ถ้าเกิดเราปรารถนาที่จะพัฒนางานไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้น การตรวจสอบการดูงานว่าสิ่งที่ทำมาแล้วเป็นอย่างไร มันก็จะช่วยให้เราเองนั้นสามารถดูว่าจะต้องแก้ไขอย่างไร มีบทเรียนอะไรเพื่อเราเองจะระมัดระวังได้มากขึ้นก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้เหมือนกันและสุดท้ายที่โมเสสได้ทำให้เราได้เห็น การนำของเขาหรือเคล็ดลับที่นำไปสู่ความสำเร็จ ในแง่ของผู้นำนะครับ โมเสส บรรทัดสุดท้ายได้บอกว่า โมเสสจึงตรวจดูงานทั้งปวงเห็นว่าพระเจ้าทรงบัญชาไว้อย่างไรเขาก็กระทำ สำเร็จทุกอย่าง โมเสสจึงอวยพรแก่เขา ผมพบว่าการนำ ที่สำคัญ ก็คือกฎของการให้กำลังใจ กฎของการอวยพรกฎของการ ที่จะหนุนใจหรือคนที่ทำงานร่วมกันกับเรา ชมเชยพูดในสิ่งที่ดีและให้กำลังใจทีมงาน ก็จะเป็นสิ่งที่ เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับที่นำไปสู่ความสำเร็จได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นเช้านี้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับ จากพระธรรมของพระเจ้าเกี่ยวข้องกับการ ทำเครื่องใช้ในพับพาอุปกรณ์พับพา สำเร็จอย่างครบถ้วนนะพระคัมภีร์ได้บอกว่า พระเจ้าได้ทรงบัญชาโมเสสไว้อย่างไรแล้วชนชาติอิสราเอลก็กระทำตามสำเร็จทุกประการ ดังนั้นเราสามารถนำ ความสำเร็จนี้เรียนรู้ในการนำเรียนรู้ในการเป็นผู้ร่วมงานที่ดีนะรับคำสั่ง มีการสื่อสารมีการถ่ายทอดคำสั่งที่ถูกต้อง ลงมือทำนะตรวจสอบงาน และอย่าลืม ที่จะให้กำลังใจกันและกันเหมือนกับที่โมเสสได้อวยพรแก่ประชาชนของเขาเมื่อเขากระทำการทุกอย่างอย่างครบถ้วนแล้ว ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรทุกท่านนะครับที่เราจะเรียนรู้ถ้อยคำของพระองค์เพื่อนำมาใช้ในการทำงานการใช้ชีวิตของเราเพื่อเราจะพัฒนาตัวของเรามากยิ่งขึ้น ในทางของพระองค์ต่อไปได้ เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเช้านี้ให้บทเรียน จากพระธรรมอพยพบทที่ 39 พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงบัญชาไว้กับโมเสส ประชาชนคนอิสราเอลก็ได้กระทำสำเร็จทุกประการ ขอบคุณพระองค์สำหรับความสำเร็จขอบคุณพระองค์สำหรับ เคล็ดลับที่เราสามารถเรียนรู้จากพระวจนะของพระองค์ ที่เราเองจะรับคำสั่งอย่างถูกต้อง สื่อสารอย่างถูกต้องร่วมแรงร่วมใจกันทำงานตรวจสอบงานและให้กำลังใจกันและกันเพื่อเราเองจะเป็นทีมงานเพื่อการปฏิบัติรับใช้พระองค์ต่อไปได้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาอวยพรเราทั้งหลายที่จะเติบโตขึ้นในทางของพระองค์เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเป็นส่วนหนึ่งของคริสตจักรเพื่อเสริมสร้างภารกิจของพระองค์นำไปสู่ความสำเร็จต่อไป อธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าอวยพรครับ